เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสี่นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์แสดงสินค้า และการประชุม Impact เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี ทรงเปิดงานสถาปนิก หกหก ปีนี้ ห้า องค์กรวิชาชีพประกอบด้วย สมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ สมาคมมัณฑนากรแห่งประเทศไทย สมาคมภูมิสถาปนิกแห่งประเทศไทย สมาคมสถาปนิกผังเมืองไทย และสภาสถาปนิก ร่วมกันเผยแพร่องค์ความรู้วิชาการ และวิชาชีพสถาปัตยกรรม ที่จะสะท้อนให้เกิดเนื้อหาในหลากหลายมิติ เสริมแนวทางใหม่เพื่อให้เกิดการเชื่อมต่อ และมองเป็นภาพรวมของวิชาชีพ ประกอบกับภายหลังจากที่โลกได้เผชิญวิกฤตโควิด สิบเก้า ได้มีการพัฒนาฟื้นฟูกลับเข้าสู่สภาวะปกติ และทำให้วิถีชีวิตของผู้คนปรับเปลี่ยนไป จึงจัดงานภายใต้แนวคิดตำถาด Time of Together Mess เนื่องจากเห็นถึงความสำคัญของอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของสังคมไทยอย่างอาหาร ซึ่งบ่งบอกถึงลักษณะนิสัยของคนไทยที่ชอบพบปะสังสรรค์และนิยมรับประทานอาหารร่วมกัน โดยอาหารที่มีชื่อเสียงและเป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วโลกคือส้มตำ การจัดงานครั้งนี้จึงเปรียบเหมือนตำถาดที่ได้รวบรวมสิ่งต่างๆมาไว้ในที่เดียวกัน แสดงให้เห็นถึงการรวมตัวกันเพื่อผลักดันให้เกิดผลสำเร็จนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจ คือ Human Library เปิดโอกาสให้ผู้ที่มีประสบการณ์ในวงการสถาปัตยกรรม หรือผู้มีชื่อเสียงในทุกสาขาอาชีพ มาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และประสบการณ์ผ่านเรื่องราวความรู้ทางวิชาชีพสถาปัตยกรรมและการออกแบบในลักษณะนั่งสนทนาเป็นกลุ่มเล็กๆ รวมทั้งการจัดกิจกรรมและนิทรรศการจากสมาคมวิชาชีพต่างๆ เพื่อให้ความรู้ทางด้านสถาปัตยกรรม แก่นิสิตนักศึกษา สถาปนิกรุ่นใหม่และผู้ที่สนใจ รวมถึงการจัดแสดงเทคโนโลยีและนวัตกรรม ผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานได้ถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้